เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที
ไหนใครมีหนี้สินยกมือขึ้น เดี๋ยวคนคนนี้จะไปเป็นเซลแมน ขายสินค้าเกษตรให้พี่น้องที่ต่างประเทศเอาไหม ค่าแรงหกร้อยบาทเอาไหม จบปริญญาตรีมาเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน เอาไหม
ดูหน้าดิฉันไว้ คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย คนที่ทำรัฐประหารมา ดิฉันจะอยากจับมือด้วยไหม ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามป คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ ดูหน้าดิฉันไว้ คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย คนที่ทำรัฐประหารมา ดิฉันจะอยากจับมือด้วยไหม ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว ดิฉันเคยได้ยินนะคะ คนที่พูดว่าพรรคที่ถูกรัฐประหารมา ไม่สู้เคียงข้างประชาชน ถ้าไม่สู้เคียงข้างประชาชน ดิฉันจะยืนอยู่ตรงนี้วันนี้เหรอคะ ไม่สู้เคียงข้างประชาชน ยุบไปแล้วสองครั้ง จะกลับมาแบบนี้เหรอคะ
ไหนใครมีหนี้สินยกมือขึ้น เดี๋ยวคนคนนี้จะไปเป็นเซลแมน ขายสินค้าเกษตรให้พี่น้องที่ต่างประเทศเอาไหม ค่าแรงหกร้อยบาทเอาไหม จบปริญญาตรีมาเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน เอาไหม ไม่สัญญาลมๆแล้งๆแน่นอนค่ะ
อดทนอีกนิดเดียวเท่านั้น เอาหนี้ออกจากชีวิตของพี่น้อง เติมเงินในกระเป๋า ให้มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะ เราเคยทำสำเร็จมาแล้ว และเราจะทำได้อีกแน่นอนค่ะ พอเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างไหมคะ พี่น้องเชื่อไหมคะว่าพรรคเพื่อไทยจะทำให้พี่น้องได้